ทางด้านของกองทัพเรือก็มีการส่งยานสแกนวัตถุใต้น้ำจากเรือหลวงบางระจันเพื่อไปสำรวจที่เรือหลวงสุโขทัยที่อับปาง ขณะที่กำลังจำนวนของผู้สูญหายนั้น ขณะนี้ก็ยังคงอยู่ที่ 23 ราย เราไปติดตามล่าสุดนะครับ จากคุณสุภาวดีเนียมทอง ผู้สื่อข่าวของ NBT ภาคกลางรายงานมาจากศูนย์ประสานงาน เรือหลวงสุโขทัยที่ท่าเรือน้ำลึกบางสะพานนะครับ
ค่ะมาที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ
เชิญครับคุณสุภาวดีครับ
ได้มีการเคลื่อนร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางนะคะจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปยังอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้เวลาประมาณ 12:15 น.นะคะกองทัพเรือได้จัดขบวนรถยนต์อย่างสมเกียรติเคลื่อนร่างกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่เสียชีวิตจำนวน 6 นายจากมูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถานอำเภอบางสะพานไปยังกองบิน 5 อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาค 1 ร่วมขบวน โดยที่กองบิน 5 ได้มีการจัดกองทหารเกียรติยศร่วมพิธีส่งร่างกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย จากกองบิน 5 กลับไปยังอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยเครื่องบิน C-130 ของกองทัพอากาศไปยังสนามบินอู่ตะเภา สำหรับปฏิบัติการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยวันนี้นะคะเข้าสู่วันที่ 4 ของการค้นหาหลังจากตลอดเมื่อวานนะคะยังไม่พบผู้สูญหายเพิ่มเติมตามที่มีข่าวปรากฏในออนไลน์ค่ะทำให้ขณะนี้ยังคงมีผู้สูญหายอยู่ที่ 23 นายสำหรับแผนการในวันนี้นะคะพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการ ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ระบุว่ามีความเข้มข้นมากกว่าเดิมมีการนำเรือหลวงบางระจันเข้าร่วมในการช่วยค้นหาโดยจะมียานสแกนวัตถุใต้น้ำจากเรือทุ่นระเบิดมาช่วยในการค้นหาใต้น้ำจากนั้นจะมีการส่งน้ำประดาน้ำลงช่วยงมค้นหาในเรือหลวงสุโขทัยอย่างละเอียดซึ่งขั้นตอนนี้นอกจากจะเป็นการตรวจสอบเรือหลวงสุโขทัยแล้วยังเป็นข้อมูลสำหรับวางแผนการกู้เรือในระยะต่อไปด้วยนอกจากนี้นะคะยังมีการขยายพื้นที่ค้นหาในทะเลไปจนถึงกองทัพเรือภาคที่ 2 ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามทิศทางลมนะคะที่พัดไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ส่วนบริเวณแนวชายฝั่งก็จะมุ่งเน้นในการตรวจสอบเพิ่มเช่นกันค่ะ ในส่วนของญาติกำลังพลที่สูญหายและยังหาไม่พบกองทัพเรือได้ให้มาลงชื่อแจ้งประวัติและข้อมูลทางการแพทย์ที่จุดติดต่อสอบถามผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยมูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถานและศูนย์ประสานความช่วยเหลือเรือหลวงสุโขทัยท่าเรือน้ำลึกบางสะพานค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะทุกฝ่ายนะคะกำลังเร่งในการค้นหาช่วยเหลือผู้สูญหายเรือหลวงสุโขทัยนะคะจำนวน 23 นายค่ะ